ครับ ผมนายเจียมเนียงกันมา ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลแม่ขมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ได้รับรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวของกระผมได้ขับเคลื่อนชุมชนด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยกับผมได้สนับสนุนปลูกพืชผักสวนครัวจาก สิบ ชนิดเป็น สามสิบ ชนิดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน โดยได้รับการร่วมมือจากผู้นำและชาวบ้านเป็นอย่างดี โดยแต่ละครัวเรือนจะปลูกพืชผักกินเองในครัวเรือน เหลือนำไปแบ่งปัน หลังจากนั้นก็นำไปขาย สำหรับโครงการทางทางนี้มีผลของตำบลแม่ขมีจะเป็นบริเวณสองข้างทาง เข้าบ้านสีภูมิหมู่ที่สี่ก็ปลูกมะละกอกล้วยมะเขือตะไคร้มะกอกเป็นต้น คนในตำบลแม่ขมีสามารถมาเก็บกินได้ มีความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติของตัวผมและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ผมขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแพร่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่กรมการพัฒนาชุมชน ที่ให้โอกาสผมได้รับรางวัลในครั้งนี้